แม่จ้า แม่แม่ โอ้แม่แม่โอ้แม่แม่ แม่จ้า คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินร่วง แม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมาง แม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแกบ้าง เมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทาง เป็นแบบอย่างกันมา น่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนซีดเซียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้ง9 เดือนทั้งสายเปลสายใจ เหมือนสายเลือดนะ แม่ยอมเชือดให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตา แม่ยังเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารีพอเติบโตโทลูกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีดา หน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ท่าน จะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์กว่าจะรู้ว่าแม่รัก ประจักษ์จิต จะได้คิดเมื่อมีลูกปลูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน กงกรรมนั้นกงเกวียนหมุนเวียนไป พระคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัยขออุทิศร่างกายถ่ายหัวใจ ของลูกนี้แม่ไว้พลีสังเวยลูกขอบวชแทนพระคุณ คุณแม่แล้ว ร่มโพธิ์แก้วโพธิ์ทอง ของลูกเอ๋ย สร้างกุศลผลบุญ ให้คุ้นเคย ขอชดเชยแม่ท่านกตัญญู